เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนำเสนอครับ ต้มแซ่บปลาช่อนครับ ปลาช่อนนาครับ ต้มแบบน้ำข้นครับ ใส่นมครับ ใส่น้ำพริกเผาครับนี่ ต้มแบบน้ำเข้มข้นครับ ใส่นมจืดครับนี่ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆครับ ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยครับนี่ นี่ครับ น่าทานไหมครับนี่ หอมนะครับ นี่ ใช้นมจืดครับ ใช้น้ำพริกเผา นี่ครับ นี่ครับ น่าทานไหมครับ เมนูง่ายๆครับ สีสันน่าทานครับ ต้มแซ่บปลาช่อนแบบเข้มข้นครับ ใส่นมจืดครับ ใส่น้ำพริกเผา ใส่เห็ดนางฟ้าครับนี่ สดน้ำร้อนๆครับนี่ พี่น้องเอ้ย กินข้าวหมดหม้อเลยครับนี่ นี่ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนนาครับ นี่ โอ้ น่าทานไหมครับ พี่น้องครับนี่ เมนูนำเสนอครับ สดน้ำร้อนๆครับนี่ น้ำเข้มข้นครับ นี่ นำเสนอครับ สีสันน่าทานครับนี่พี่น้อง ต้มแซ่บปลาช่อน ใส่นมจืด ใส่พริกเผา ใส่เห็ดนางฟ้าครับ ต้มแบบน้ำเข้มข้นครับ เมนูเย็นนี้ครับ